โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับช่อง Bank CGF7 นะครับผมมาวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้วนะครับผมมาก็อย่างในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวสกิลวิเศษของเจอรี่นักสืบกันนะครับผม ซึ่งสกิลวิเศษนี้นะครับก็มีชื่อว่าเครื่องรบกวนการมองเห็นนะครับผมก็สำหรับสกิลนี้นะมันก็เป็นสกิลวิเศษนะครับผม ซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยนะครับคุณก็ดูต่อจากคลิปเจอรี่ที่ผมนั้นนะครับได้ทำการรีวิว สกิลวิเศษไปนะครับผม ถ้าใครรู้นะก็สามารถปลดล็อกมาเล่นได้เลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเรื่องของสกิลวิเศษของเจอรี่นักสืบกันเลยนะครับผม สำหรับสกิลวิเศษของเจอรี่นักสืบนะครับหนึ่งเลยครับผมคือทุกครั้งเนี่ยเมื่อเรากดสกิลนี้เนี่ย คือหนึ่งเลยครับคือคุณเนี่ยนะครับจะต้องทำการกดสกิลนี้ค้างเอาไว้ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคุณกดปล่อยนะครับมันจะทำการปาไอ้นี่นะครับผมก็คือการปาเครื่องรบกวนการมองเห็นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเครื่องรบกวนการมองเห็นเนี่ยนะครับทำการตกลงที่พื้นนะครับก็จะส่งผลทำให้แบบมันจะเปิดรัศมีขึ้นมาและถ้าหากว่าเพื่อนเราโดนเนี่ยนะครับเพื่อนเราก็จะล่องหนรวมถึงเราด้วยนะครับผม ส่วนเลเวล2นะครับจะทำการ ลบผลนะครับผมนี่เลยครับผมนี่ครับคุณก็ต้องอ่านสกิลตามนี้ครับผมคือผมก็ไม่รู้นะครับคือผมงงกับเลเวล2นะครับ แล้วส่วนเลเวล3เนี่ยก็คือจะแบบเพิ่มความเร็วด้วยครับหลังจากที่เรานั้นนะครับให้เพื่อนและเราเนี่ยล่องหนนะครับก็จะทำการวิ่งเร็วไปด้วยครับผมสกิลนี้นะครับมันจะเหมาะกับการช่วยเหลือครับก็คือ ถ้าผมเนี่ยนะครับขอใส่เซตช่วยเหลือก่อนครับผม คือถ้าผมเนี่ยมีสกิลวิเศษของ เจอรี่นักสืบนะครับผมก็จะใส่การ์ดนี้เลยครับ แล้วก็ อะไรดีนะ อันนี้ก็คือการ์ดเสียสละครับผมผมต้องหาการ์ดที่แบบมันช่วยเพื่อนนะครับผม การ์ดอะไรดีนะ คือผมจะใส่เซตช่วยเหลือเพื่อนอย่างเดียวเลยครับผม ต้องหาการ์ดที่มันช่วยหน่อยครับ นี่เลยครับการ์ดใบนี้จะได้ทำให้เพื่อนวิ่งไวขึ้นก็ดีครับผม และนี้ เดี๋ยวนะหาก่อน คือผมไม่รู้นะว่าจะช่วยยังไงดีครับนี่ครับผมก็ให้เพื่อนมาช่วยเราจากจรวดได้ไวขึ้น รักษาอันนี้ งั้นผมก็ใส่เป็นในส่วนของอันนี้แล้วกันครับจะได้ เอาใส่ไม่ได้ครับมัน5แต้มนี่หว่าผมจะใส่ได้อีกประมาณ4แต้มครับผม งั้นผมก็จะใส่เป็นในส่วนของ ดื้อรนจากจรวดดีกว่าครับโอเคมาคือการ์ดใบนี้คือผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยครับผมโอ้โหมันต้องใช้ 20,000 ครับ โอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผม โอเคนะตอนนี้ครับเราก็ได้ห้องอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเจอแมว ทูตนะครับหรือว่าแมวกรีดก็ได้ครับผมโอเคมา ก็จะเล่นเป็นในส่วนของเจอรี่นักสืบนะครับผมโอเคเปลี่ยนสกิล เรียบร้อย โอเคนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้เริ่มเกมอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคมา ใช้เครื่องเลย ผมออกห้องนอนครับ เชื่อสิพวกเราต้องชนะ โอ้โหไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ยเพื่อน มาตอนนี้แมวเขาไล่อยู่นะครับ โอเคมา ผมเจอ EXP ก้อนแรกเลยครับ ฉันถูกแมวไล่ล่า ช่วยด้วย มาก็ตามหา EXP ไปครับผม ตอนนี้นะครับ เก็บได้4ก้อนแล้วครับผม นั่นไง อีกก้อนหนึ่งอยู่ที่ห้องรับแขกนะครับผม เพื่อคนนี้นะครับ ที่มียาโล่ครับ พยายามจะจุกนะครับผม เพื่อที่จะเก็บEXP ก้อนสุดท้ายครับผม รู้สึกว่าเขาจะเก็บได้ไหม โอ้โห เกือบแล้ว มา ผมก็
Nice one.
จะล่อให้เขาลงไป มา รู้ทันนะ รู้ทันนะ โอเคมา ผมจะทันไหม จึ๊บ หลบ ได้
Nice one.
ทำได้ยอดเยี่ยมมาก อุ้ย คือถ้าผมโดนนี่คือผมเสีย EXP เลยนะบ๊ายบาย
Move out and grab the cheese.
ไม่อยู่ละ โอเคมา เดี๋ยวผมรอให้แมวไปไกลๆก่อนนะครับ มา ผมก็อาจจะไปยึดไอ้นี่แหละครับผม มาผมก็จะอัพเป็นเลเวล2เลยครับ คือไอ้ skill ล่องหนตัวเองเนี่ย คือผมก็ไม่ค่อยชอบอัพเท่าไหร่ครับผม มาออกมาก็เจอชีสที่ห้องครัวเลยนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวไปเก็บ เอาตอนนี้ทัฟฟี่เก็บซะแล้ว ไปมา อันนี้เดี๋ยวผมเปิดตู้เย็นไว้ก่อนครับ อันนี้เผื่ออาจได้ quest ครับผม มา ผักชีสครับ โอ้โห ผักอย่างไวเลยครับผม มาช่วยกันผักอีก เร็วกว่าเดิมอีก
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคมาเจอรี่ราชา support ครับผม โอ้โห แล้วแมวมันมาพอดี นี่ครับ มา อุ้ยไม่โดนเพื่อน คือถ้าปาโดนเพื่อนก็ล่องหนนะครับ ผมกลัวว่ามันจะกรีดอ่ะ คือถ้ามัน skill กรีดนี่คือแบบจบเลยนะ มาลุมแกงแมวกันหมดเลยครับ มา หนีเลย หนีเลย มาตอนนี้แมวหมดสติไปแล้วนะครับผม โอเคมา ผมก็จะเอาขึ้นไปเอาชีสนะที่อยู่ห้องใต้หลังคานะครับผม โอเคมา หนูทัฟฟี่กำลังผลักอยู่ มารีบผลักเลย ผมก็จะได้ไปเอาชีสก้อนที่ 3นะ ครับ
A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้ย เฮ้ย หนูทัฟฟี่พี่ขอ นี่ครับ ได้ครับ คือผมอัพ skill ติดตัวเลเวล2ครับ มันจะทำให้แมวไม่รู้ตัวนะครับว่าชีสถูกขโมยนะครับ โอเคมา ผมต้องเอาชีสนะครับไปใส่ที่ห้องอาหารครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแมวกรีดนิดนึงครับผม โอเคมาห้องอาหารต้องรีบไปเลย โอเคมาตอนนี้ครับเราก็ได้มาถึงห้องอาหารแล้วมาผักชีสเลยครับ โอ้โหเร็วมากเลย มาผมได้ยินเสียงระเบิดครับ คือเขายึดไอ้นั่นไปแล้วครับผมก็คือยึดไอ้กล่องระเบิดครับ ไอ้กล่องระเบิดนี่คือแบบต้องทำลายเลยครับ คือถ้าไม่ทำลายแล้วแมวเอามาปลูกเนี่ย คือแบบจบเลยนะ มา up skill แล้วก็ตามด้วยลงไปที่ห้องใต้ดินครับผม มาจะได้ไปช่วยเพื่อน ไม่โดนอีก คือ skill นี้นะมันจะเหมาะกับสถานการณ์ที่แบบ วุ่นวายนะครับผม ตอนนี้พระราชา warp ไปแล้วครับผม warp ตามไปเลย เขาคิด เนี่ยครับเพื่อนเราก็จะล่องหนแบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้คือมันเลเวล3แล้วเพื่อนเราก็วิ่งไวขึ้นครับ มา และชีสก้อนนี้ก็ โอเคมาไม่เหลือรูแล้วครับผม เหลือที่ห้องรับแขกกับห้องอเนกประสงค์นะครับ หรือห้องใต้ดินนั่นแหละครับ มา เดี๋ยวผมจะสวนไปผักชีสเลย มา สวนไป แล้วก็ปิดประตูครับ แล้วก็ผักชีส คือผักชีสนะครับผม มันก็เร็วหน่อยครับผม สำหรับเจอรี่นักสืบนะ มันก็เร็วหน่อยครับ ก็พอๆกันกับเจอรี่ธรรมดาเลยครับ โอเคมา เหลือชีสก้อนสุดท้ายแล้วครับ เหลืออยู่ที่ห้องอเนกประสงค์ ห้องใต้ดิน มา ผลักเลยครับ เนี่ยครับ คือมันก็ผลักเร็วนิดนึงนะ พอๆกันกับเจอรี่ธรรมดาเลยครับ มา ดูซิว่ากำแพงมันปรากฏที่ไหน โอ้โห แล้วมันไปปรากฏอะไรห้องที่มันมีแมวอยู่ โอ้โห มา ต้องรีบไปแล้วครับ มา ผมรอให้เพื่อนมาก่อน จะได้ล่องหนด้วยกัน นายรีบมาเลยเพื่อน นายไม่ต้องรีบ อือหือ ไม่โดน เอา แล้วใคร อือหือ แล้วใครผลักรถเข็นมาเนี่ย มาต้องรีบทำลายกำแพงครับ มา โอ้โห กำแพงทะลวงแตกเลยครับ อือหือ มาตอนนี้แมวหมดสติไปครับ มารีบทำลายแล้วก็ชนะเกมครับผม โอ้โห ก็ชนะเกมเรียบร้อย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายครับ